ระบำโป๊ ความบันเทิงสู้สงครามของสยาม วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องอบายมุขกันหน่อยนะครับคุณผู้ฟังครับ จริงๆแล้วความบันเทิงยามค่ำคืนนะอยู่คู่กับสังคมเรามานานเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะชวนคุณผู้ฟังเอาประวัติศาสตร์ของเรื่องบันเทิงเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันใกล้ตัวเราจริงๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำทาง Facebook Fanpage คนติดเล่านะครับ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast แล้วก็ TikTok ของคนติดเล่านะครับ ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ในหน้า Facebook นะครับ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ในคลิปของ YouTube Channel ด้วยนะครับ กดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ วิถีชีวิตยามราตรีนั้นนะอยู่คู่กับสังคมเรามานานเหลือเกินแล้วนะครับ กรุงเทพมีธุรกิจบันเทิงยามค่ำคืนมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับ แม้ว่าโลกเนี่ยจะพัฒนาไปยังไง รูปแบบความบันเทิงก็ยังคงพัฒนาไปแต่เพียงองค์ประกอบครับคุณผู้ฟัง เป็นเรื่องเทคโนโลยีหรือความทันสมัยเท่านั้นเองครับ จุดประสงค์จุดมุ่งหมายและก็เป้าหมายยังคงเหมือนเดิมอย่างน่าแปลกใจทีเดียวครับ ผมชวนคุณผู้ฟังย้อนถอยหลังไปร้อยกว่าปีนะครับ ในสมัยก่อนในยุคร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยความบันเทิงเนี่ยอยู่ในโรงบ่อนเบี้ยครับ โรงบ่อนเบี้ยเนี่ยเป็นพื้นที่บันเทิงของพระนครครับที่ได้รวมเอากิจกรรมการพักผ่อนหย่อนใจในยามค่ำคืนหลายอย่างเอาไว้ด้วยกันนะครับ นับตั้งแต่การเล่นพนันครับ การชมมหรสพ และก็การเดินหาของกินเล่นครับ จนทำให้คนกรุงเทพเนี่ยออกมาเที่ยวเตร่ตามโรงบ่อนต่างๆกันในยามค่ำคืนครับ โรงบ่อนเบี้ยในฐานะศูนย์รวมความบันเทิงเนี่ยนอกจากการเล่นการพนันแล้วนะครับ ก็ยังมีความบันเทิงชนิดต่างๆ ที่เจ้าของบ่อนเนี่ยจัดหามาไว้เพื่อเป็นเครื่องดึงดูดใจให้ลูกค้าเข้ามาเล่นการพนันในบ่อนครับ อาทิละครโดยเฉพาะละครผู้หญิงนะครับ ลิเกและก็งิ้วเป็นต้นครับ การแสดงเหล่านี้เล่นกันตั้งแต่เช้าประมาณ เก้าโมงเช้าเลยนะครับ ไปจนถึงราวๆสักเที่ยงคืนครับ เรียกว่าเล่นกันตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะครับ กระทั่งในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจบ่อนเบี้ยขนาดใหญ่นะครับ ก็คือรัฐเนี่ยได้เข้ามาควบคุมกิจการบ่อนเบี้ยครับ ด้วยการลดจำนวนบ่อนเบี้ยลงเรื่อยๆนะครับ ให้เหลืออยู่แต่บ่อนใหญ่ๆ และก็ย้ายทำเลที่ตั้งจากริมถนนที่มันประเจิดประเจ้อนะครับ ให้ไปอยู่ในที่ลับตาคนหน่อยครับ ตามตรอกซอยต่างๆ ตั้งแต่อยู่ในเขตเศรษฐกิจของเมืองนะครับ คือที่ย่านสำเพ็งและก็ตอนใต้ของพระนครครับ และก็ได้พัฒนาบ่อนใหญ่ที่เหลืออยู่ให้เป็นที่ศูนย์รวมความบันเทิงนั่นแหละครับ ก่อนที่ในที่สุดก็จะมีการยกเลิกกิจการบ่อนเบี้ยไปอย่างถาวรในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ครับ ก็ราวๆต้นรัชสมัยของรัชกาลที่หกนั่นเองครับ ระบำเปลือยกายหรือว่าระบำโป๊เนี่ยเป็นความเริงรมยามค่ำคืนยุคใหม่ของกรุงเทพนะครับ กิจกรรมยามค่ำคืนของชาวกรุงเทพในรูปแบบสังคมเมืองสมัยใหม่เมื่อราวสักร้อยปีที่แล้วเนี่ยมีหลากหลายมากมายครับเรื่องนี้คุณวีรยุทธ์ปีสาลีเนี่ยได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาไว้ในตอนหนึ่งของหนังสือที่ชื่อหนังสือว่ากรุงเทพยามราตรีครับพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มติชนนะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ในหนังสือเนี่ยมีช่วงที่น่าสนใจทีเดียวครับบอกว่า ในช่วง สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือในรัชสมัยของรัชกาลที่หกต่อรัชกาลที่เจ็ดนะครับ พบว่ามีมหรสพต่างๆเกิดขึ้นมากมายในกรุงเทพครับ ก็เปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ยามกลางคืนของชาวเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์นะครับที่พบว่ามีเปิดใหม่เป็นจำนวนมากครับจนแทบจะพบเห็นได้ทุกมุมเมืองเลยครับหรือว่าการกินดื่มสังสรรค์นะครับซึ่งเป็นที่พบปะของผู้คนหลังจากเลิกงานก่อนกลับบ้านครับเช่นร้านกาแฟคลับผับบาร์คาเฟ่มีให้เห็นมากขึ้นโดยเฉพาะในย่านเยาวราชและก็บางรักครับ แต่แม้ว่าจะมีสถานบันเทิงและมหรสพใหม่ๆเกิดขึ้นมากนะครับแต่ก็พบว่าในบรรดาสิ่งใหม่เหล่านี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรสร้างความตื่นเต้นเร้าใจไปได้มากกว่าระบำเปลือยกายครับซึ่งถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงเทพราวๆทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับ คณะระบำเปลือยกายที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันไปทั่วก็คือระบำของนายหรั่งเรืองนามครับหรือบางก็เรียกกันว่าระบำนายหรั่งหัวแดงครับ ระบำมหาเสน่ห์หรือว่าระบำโป๊เนี่ยแสดงโดยเหล่าผู้หญิงซึ่งเปลือยนะครับหมายถึงว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยก็จะปิดไม่ให้เห็นแต่ส่วนหัวนมแล้วก็ส่วนล่างเท่านั้นเองนะครับซึ่งในส่วนข้างล่างเนี่ยใช้แค่ใบตองเท่านั้นครับมาปิด ในช่วงแรกเนี่ยระบำโป๊ได้ได้จัดการแสดงขึ้นตามงานวัดต่างๆครับเช่นงานวัดภูเขาทองงานวัดหัวลำโพงนะครับแต่เมื่อถูกตำรวจจับเนี่ยก็ย้ายไปแสดงอยู่ที่ชั้นบนของตลาดบำเพ็ญบุญครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตลาดบำเพ็ญบุญเนี่ยกลายเป็นแฟลตบำเพ็ญบุญนะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีสามยอดของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ครับ ซึ่งบางครั้งนี่ก็ไปแสดงตามสถานเริงรมย์อื่นๆก็มีนะครับ ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยพบว่านอกจากจะมีระบำโป๊ของคณะนายหรั่งแล้วเนี่ยก็ยังมีคณะระบำใหม่เกิดขึ้นนะครับชื่อระบำจ้ำบะครับซึ่งเปิดการแสดงเป็นครั้งแรกในงานออกร้านที่วัดชนะสงครามครับเก็บค่าเข้าชมคนละหนึ่งบาท แต่ว่าในท้ายที่สุดระบำจ้ำบะก็ต้องถูกยุบหายไปเพราะว่าไม่พ้นถูกตำรวจจับไปได้อีกเช่นกันนั่นแหละครับ การเกิดขึ้นของระบำโป๊ในสังคมไทยเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลทางตะวันตกที่เข้ามาเยือนประเทศไทยณขณะนั้นนะครับ เพราะการระบำโป๊เนี่ยนับเป็นหนึ่งในรูปแบบการเต้นแบบตะวันตกในช่วงแรกครับที่ต่อมาได้พัฒนามาเป็นวัฒนธรรมเต้นที่เรียกว่าอาโกโก้นะครับในทศวรรษที่ สองพันห้า ห้าร้อย หรือว่าในสมัยสงครามเย็นและสงครามเวียดนามนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าระบำโป๊เนี่ยจะให้ความบันเทิงกับคนบางกลุ่มในกรุงเทพ แต่ในขณะเดียวกันก็พบว่ามีชาวเมืองหลายคนที่ไม่พอใจมหรสพดังกล่าวนะครับ เกิดมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และก็ถากถางว่าระบำโป๊นั้นคงมีข้อดีกว่าระบำแบบนุ่งผ้าอยู่หลายประการ หนึ่งในนั้นก็คือสามารถต่ออายุให้คนแก่อยู่ต่อไปได้อีกถึงสามวัน <laughs> อันนี้ก็เป็นคำค่อนแคะนะครับ หลังจากสยามเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนกรุงนะครับ อย่างแรกก็คือการอพยพออกจากเมืองครับ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับ การที่มีทหารญี่ปุ่นประจำการอยู่ในกรุงเทพก็จึงตกเป็นเป้าหมายของการทิ้งระเบิดจากฝ่ายสัมพันธมิตรครับ ตามด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่และการขาดแคลนสินค้าต่างๆครับ เมื่อมีการทิ้งระเบิดเป็นครั้งแรกตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนี่ย คนกรุงเทพก็ออกไปใช้ชีวิตยามค่ำคืนน้อยลงครับ สถานบันเทิงต่างๆที่เคยเฟื่องฟูก็กลับเงียบเหงาซบเซาลง คุณยศวัชรเสถียรเนี่ยเล่าสภาพชีวิตยามค่ำคืนของกรุงเทพในพื้นที่ถนนราชวงศ์เอาไว้นะครับ บอกว่าร้านตำบลถนนราชวงศ์ได้เฟื่องฟูอย่างสูงเรื่อยมา จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองลุกลามมาถึงเมืองไทย อันทำให้หาคนไปกินเหล้าและอาหารว่าง ตลอดจนอาหารหนักที่นั่นได้ยากในเวลาค่ำคืน เพราะกลัวเครื่องบินฝ่ายข้าศึกจะมาทิ้งระเบิดใส่ และส่วนมากผู้คนในพระนครก็อพยพย้ายที่หลับที่นอนไปอยู่นอกเขตพระนคร ทำให้พระนครในเวลาค่ำคืนนั้นมีภาวะเป็นนครร้าง ก็ถึงแม้ว่าชีวิตค่ำคืนของกรุงเทพจะเงียบเหงาสักเพียงไหนนะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับพื้นที่ของความบันเทิง อย่างการแสดงระบำโป๊หรือว่าจ้ำบ๊ะหรอกครับ ย้อนกลับไปดูการพัฒนาของการแสดงเต้นรำในสถานเริงรมย์เนี่ยก็พบว่าเฟื่องฟูมาตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ อย่างที่บอกนะครับ โดยโรงเต้นรำแบบคาบาเร่แห่งแรกของกรุงเทพเนี่ยสันนิษฐานนะครับว่าเป็นโรสฮอลล์ที่ถนนสุรวงศ์ครับ และก็ยังมีสถานเริงรมย์ประเภทนี้อีกหลายแห่งครับ เช่นที่ตึกเก้าชั้นหรือว่าตึกไพบูลย์สมบัติบนถนนเยาวราชนะครับ ที่ส่วนหลีบาย่านสะพานหันครับ ศรีอาทิตย์สถานอยู่ที่ย่านนางเลิ้ง และก็สถานเกษมสุขอยู่ที่หลังตลาดมิ่งเมืองครับ มีที่ตึกที่คำพรหรือว่าตึกสี่ชั้นบนถนนเจริญกรุงนะครับ และก็ตึกดำรงพาณิชย์หรือว่าตึกเจ็ดชั้น และก็สยามโฮเทล ย่านวังบุรพาครับราวๆนั้นครับ การเต้นรำรูปแบบหนึ่งซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจก็คือระบำเปลือยกาย โดยเฉพาะคณะของนายหรั่งเรืองนามนั่นแหละครับ ที่รู้จักกันในนามระบำมหาเสน่ห์ หรือเราก็เรียกกันจนติดปากว่าระบำโป๊นั่นแหละครับ ความโด่งดังของคณะนายหรั่งเนี่ยเดินสายทำการแสดงตามงานวัด แล้วก็ถูกตำรวจจับ แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากอย่างที่บอกนะครับ แต่กระนั้นเนี่ยคณะของนายหรั่งก็เปิดทำการแสดงต่อไปครับ แล้วก็มีโฆษณาในยุคนั้นเชิญชวนให้คนชมระบำโป๊ของคณะนี้ด้วยนะครับ บอกว่า เชิญท่านมาชมระบำของนายหรั่งผู้เรืองนาม ท่านจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจ มีเพียงคณะเดียวเท่านั้นที่แสดงได้อย่างพิศวงงงงวย ชมแล้วชุ่มชื่นหัวใจ มีนางสาวทุกวัยคอยต้อนรับท่านเยอะแยะ มีคำโฆษณาด้วยนะครับ เป็นเล่นไป กระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครับ นอกจากมีระบำโป๊ของคณะนายหรั่งแล้ว ก็ยังมีคณะระบำจ้ำบะเกิดขึ้นอย่างที่ผมได้บอกนะครับ ซึ่งเปิดการแสดงเป็นครั้งแรกในงานออกร้านที่วัดชนะสงครามครับ ครั้งนั้นเก็บค่าเข้าชมคนละหนึ่งบาทครับ ซึ่งทั้งสองการแสดงเนี่ยสู้สงครามมากนะครับ แม้ว่าสถานบันเทิงอื่นๆจะซบเซาเนี่ย แล้วก็ทำให้โรงระบำทั้งหลายเนี่ยปิดไปเกือบหมดครับ แต่คณะของนายหรั่งก็ยืนหยัดสู้ได้ครับ แม้จะได้รับผลกระทบจากภัยสงครามและวิถียามค่ำคืนของชาวกรุงที่แปรเปลี่ยนไปครับ แต่นายหรั่งก็ยังเปิดทำการแสดงที่ตึกเจ็ดชั้น และก็ตึกเก้าชั้นครับขณะที่กรุงเทพทั้งเมืองเนี่ยปิดไฟจนมืดมิด พรางตัวจากการทิ้งระเบิดเนี่ยเปิดเสียงหวอเตือนสนั่น ทำให้บางครั้งเนี่ยต้องหยุดทำการแสดงกลางคันเวลาได้ยินเสียงหวอนะครับ จนเมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดกลับไปแล้ว ก็แสดงกันต่อไปครับ ถึงแม้จะเสี่ยงต่อระเบิดทุกวันเนี่ยแต่ว่าระบำโป๊ของคณะนายหรั่งกลับได้รับความนิยมอย่างมากจากทั้งผู้ชมชาวไทย และก็ทหารญี่ปุ่นนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่านายหรั่งเนี่ยได้รับการขอร้องนะครับจากกองทัพญี่ปุ่นให้เปิดการแสดงเป็นพิเศษครับนายทหารและพลทหารญี่ปุ่นแทบทุกคนเนี่ยจะมีแผนที่กรุงเทพนะครับซึ่งระบุที่ตั้งของตึกเก้าชั้นอันเป็นโรงเต้นระบำเปิดทำการแสดงระบำโป๊ของนายหรั่งพร้อมด้วยคำอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นปรากฏอย่างชัดเจนทีเดียวครับไม่เบาทีเดียวครับนอกจากคณะของนายหรั่งแล้วเนี่ยก็ยังมีคณะเล็กๆนะครับที่ตระเวนแสดงในงานเทศกาลหรือว่างานวัดครับพยายามแสดงระบำที่เน้นความโป๊เปลือยยิ่งกว่าคณะของนายหรั่งด้วยนะครับโดยเจ้าของคณะเนี่ยจะใช้นักเต้นรำสาวที่ทำอาชีพเป็นโสเภณีครับซึ่งจะกล้าเปิดเผยเรือนร่างมากกว่านั่นเองล่ะครับ ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยโดยสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับระบำโป๊ของคณะนายหรั่งจึงย้ายจากตึกเก้าชั้นไปเปิดการแสดงที่ตลาดบำเพ็ญบุญครับตรงข้ามกับโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุงนะครับเปิดการแสดงบริเวณชั้นลอยตรงกลางตลาดเลยครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นคณะละครสารพัดศิลป์ คณะของนายหรั่งเนี่ยเปิดการแสดงเป็นรอบๆครับเริ่มตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงดึก ก่อนเปิดการแสดงแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีการเปิดหวอล่อตาผู้ชมครับโดยนายหรั่งเนี่ยจะแต่งกายด้วยชุดนายพลเรือชาติตะวันตกนะครับมาปรากฏตัวที่หน้าโรงเต้นรำครับพร้อมด้วยนักแสดงเต้นรำสาวผิวขาวรูปร่างก็จะอวบตามรสนิยมของยุคสมัยนั้นนะครับประมาณสัก สามสี่ คนครับแต่งกายวาบวิวนุ่งสั้นวับวับแวมแวมครับแล้วก็เต้นเข้ากับจังหวะเสียงกลองด้วยท่าทางลีลาเย้ายวนเพื่อเรียกน้ำย่อยจากผู้ชมนั่นเองครับ เมื่อปลุกเร้าความสนใจได้พอสมควรนายหลังก็จะทำท่าตะเบะให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พานักเต้นรำสาวกลับเข้าไปครับจากนั้นโฆษกก็จะประกาศเชิญชวนให้ผู้ชมเนี่ยตีตั๋วเข้าชมระบำของจริงในโรงซึ่งโป๊มากยิ่งกว่าครับ ผู้ชมโดยเฉพาะผู้ชายก็จะยอมจ่ายค่าชมคนละ หนึ่งถึงสอง บาทเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเงินไม่น้อยในยุคสมัยนั้นนะครับ ภายในโรงเต้นรำเนี่ยจะมีเก้าอี้ตั้งเป็นแถวครับแต่ว่าบางครั้งก็ไม่มีเก้าอี้นะครับแต่ว่าจะมีลานให้ยืนดูครับ เมื่อการแสดงเริ่มขึ้นเนี่ยนักเต้นรำสาวหน้าตาสะสวยก็จะทาปากแดงจัดนะครับนุ่งสั้นเปิดเผยสัดส่วนร่างกายออกมาเต้นตามจังหวะเพลงแล้วก็จะค่อยๆเปลื้องผ้าออกทีละชิ้นครับ ทำท่าจะโยนเสื้อผ้าที่ถอดออกให้ผู้ชมครับแต่ก็โยนกลับเข้าไปหลังเวทีแทนจนในที่สุดก็เปลือยเปล่าครับมีเพียงการปกปิดหัวนมทั้งสองข้างกับปิดอวัยวะส่วนล่างไว้เหมือนกับใส่จะปิ้งนั่นนะครับ ผู้ชมที่ได้เห็นก็พากันตื่นเต้นฮือฮานะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยก็จะมีการเซฟเหมือนกันนะครับด้วยการทาแป้งที่อวัยวะของสงวนทั้งหลายเนี่ยให้ขาวโพลนไว้ก่อนนะครับบางครั้งก็จะมีผู้หญิงสวมเสื้อคลุมอาบน้ำเดินออกมายืนกลางเวทีแล้วก็เปิดเสื้อคลุมซ้ายทีขวาทีจนในที่สุดก็เปิดเสื้อคลุมทั้งสองข้างครับ กลับมีดอกเฟื่องฟ้าที่มัดเป็นช่อผูกบริเวณบั้นเอวไว้ปิดบังช่วงล่างนะครับ และอีกหนึ่งการแสดงที่เรียกเสียงเฮฮาจากผู้ชมก็คือการแสดงที่นักเต้นรำสาวแต่ละคนจะเปิดหวอนะครับของตนแล้วก็เอามาชนกับหวอของนักเต้นรำสาวอีกคนนะครับเรียกกันอย่างสนุกสนุกว่าทำยุทธหัตถีครับ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการแสดงระบำโป๊ของคณะนายหรั่งนั้นเป็นความบันเทิงเชิงกามารมณ์ครับที่ทำให้ผู้ชมแทบจะลืมเสียงหวอจากการทิ้งระเบิดไปชั่วขณะเลยทีเดียวนะครับเพราะมัวแต่จับจ้องสนใจอยู่กับการเปิดหวอของนักเต้นรำสาวนั่นเองล่ะครับ ภายหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองยุติเนี่ยฝ่ายสัมพันธมิตรได้เข้ามาประเทศไทยเพื่อปลดอาวุธกองทัพญี่ปุ่นครับ ก็ปรากฏว่าระบำโป๊ของคณะนายหรั่งก็ถูกร้องขอจากทหารฝ่ายสัมพันธมิตรให้เปิดการแสดงต่อเป็นพิเศษอีกด้วยครับ กระทั่งเมื่อเข้าสู่ภาวะสงบแล้วเนี่ยคณะของนายหรั่งก็ได้ทำการแสดงระบำโป๊อยู่ที่ตลาดบำเพ็ญบุญอย่างเป็นประจำเลยครับนับว่าเป็นคณะระบำโป๊ที่โด่งดังแล้วก็ยาวนานมากๆคณะหนึ่งเลยนะครับเรื่องนี้คุณอเนกนาวิกมูลนักเขียนผู้สนใจประวัติศาสตร์และก็ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็เล่าถึงคณะตาหรั่งเอาไว้นะครับว่าตาหรั่งเรืองนามเนี่ยมีชื่อจริงว่าบุญศรีสอนชุ่มเสียงครับจัดตั้งคณะละครในกรุงเทพร่วมร้อยปีที่แล้วธุรกิจไปได้สวยมีทั้งระบำโป๊และก็ลิเกรองรับกลุ่มผู้ชมได้หลายรสนิยมครับคุณอเนกเล่าไว้น่าสนใจครับว่าวิธีที่ประชาสัมพันธ์ที่ดีของคณะของตาหรั่งก็คือตาหรั่งเนี่ยจะพาสาวในสังกัดเดินจากบ้านที่ฝั่งธนนะครับข้ามสะพานพุทธมาที่วิกฝั่งพระนครครับ คนเห็นเขาก็เล่ากันปากต่อปากจนอยากไปชมกันเองนะครับซึ่งเป็นสีสันของชีวิตยามค่ำคืนของกรุงเทพและก็เป็นความบันเทิงท่ามกลางสงครามโลกครั้งที่สองครับ คุณผู้ฟังครับเวลาที่เราพูดถึงการแสดงหรือว่าอะไรที่มันมีลักษณะโป๊เปลือยเนี่ยเรามักจะนึกถึงทำนองสี่โน้ตนี้ครับ ซึ่งเป็นทำนองในเสียงเครื่องเป่าจากท่อน intro ของเพลงเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าเพลง Cherry Pink and Apple Blossom White นะครับซึ่งเรามักจะเรียกกันสั้นๆว่า Cherry Pink ครับ เมื่อดังขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าคนไทยเนี่ยที่มีชีวิตร่วมสมัยตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบันเนี่ยต้องจินตนาการถึงภาพท่วงท่าลีลาเย้ายวนครับบางคนก็อาจนึกไปไกลจนถึงภาพกริยาเปลื้องผ้า แล้วทำไมเพลงนี้ถึงกลายเป็นทำนองสัญลักษณ์สำหรับการประกอบการเต้นเย้ายวนไปจนถึงเปลื้องผ้าได้ครับ ก็ยังไม่พบข้อมูลจริงๆนะครับว่าใครเป็นคนเริ่มนำเพลง Cherry Pink มาประกอบการเต้นแนวๆนี้นะครับและทำไมถึงต้องเลือกเพลงนี้ครับ ช่างเป็นทำนองที่เข้ากันได้ดีจริงๆนะครับเรียกว่าเป็นภาพจำฝังหัวของคนทั่วไปกันจนหมดแล้วละครับซึ่งการบอกเล่าของคุณสุภาสิริสุพรรณเภสัชนะครับผู้เขียนหนังสือเรื่องเพลงของโลกและของเราซึ่งพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มติชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็บอกเอาไว้ว่า ระบำโป๊ของนายหรั่งเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพลง Cherry Pink ประกอบการแสดงนะครับเพราะว่าเต้นกันมาก่อนที่เพลงจะฮิตนานหลายสิบปีแล้วครับเพลง Cherry Pink ที่คนไทยเนี่ยจินตนาการล้ำเลิศช่างเอามาประกอบการแสดงเนี่ยคุณสุภาสิริเนี่ยเล่าว่าต้นตำรับเนี่ยเป็นของฝรั่งเศสนะครับมีชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสความหมายเหมือนกันกับชื่อภาษาอังกฤษว่าเชอร์รี่สีชมพูและดอกแอปเปิลสีขาวนะครับ เจ้าของเพลงก็คือหลุยส์ กุเกลียมีนะครับซึ่งเป็นคนฝรั่งเศสที่เกิดในสเปนเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ครับและก็มาเป็นนักแต่งเพลงที่โด่งดังในฝรั่งเศสครับชื่อที่คนรู้จักในนามปากกาว่าหลุยส์กายนะครับแต่งทั้งเพลงพ็อปจนถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ครับสำหรับเพลง Cherry Pink เนี่ยก็ฮิตแพร่กระจายไปทั้งยุโรปอเมริกาจนมาถึงเอเชียนะครับแต่ละชาติก็มักใส่เนื้อร้องเป็นภาษาของตัวเองด้วยครับ ภาษาไทยเราก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินกันเนื้อร้องที่ใส่ภาษาไทยเนี่ยต้นเพลงบอกว่าโอเชอรี่เอ๋ยเราเคยภิรมย์สุขสันต์ท่ามกลางแสงจันทร์สกาวสดใส ลองร้องเล่นๆตามทำนองดูก็น่าสนใจดีทีเดียวครับ คุณสุภาสิริเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมอีกว่าเพลง Cherry Pink เนี่ยเนื้อร้องภาษาสเปนเนี่ยดังกว่าฝรั่งเศสซึ่งเป็นต้นตำรับเสียอีกครับ หลายคนจึงเข้าใจผิดว่าเพลง Cherry Pink เนี่ยมาจากเพลงสเปนหรือว่าอเมริกาใต้ครับ เพลงนี้มีนักร้องนักดนตรีบันทึกเสียงไว้หลายเวอร์ชั่นครับฉบับที่มีชื่อเสียงมากก็คือเวอร์ชั่นของราชาแมมโบชาวคิวบาที่ชื่อว่าเปเรส ปราโดนะครับวงของเขาเนี่ยบันทึกแผ่นเพลงนี้ครั้งแรกเมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับผลงานประสบความสำเร็จส่งให้เจ้าของงานเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีก็ว่าได้ล่ะครับ อีกสี่ปีต่อมาเนี่ยคุณเปเรสชวนนักเป่าทรัมเป็ตที่ชื่อว่าบิลลี่เรจิสมาเป่าโน้ตท่อน intro แรกของเพลงครับก็คือโน้ต ที่คนทั่วไปรู้จักดีนะครับ เพลงนี้ขึ้นชาร์ตจัดอันดับหลายสัปดาห์ด้วยกันครับ คุณเปเรส ปราโดเนี่ยเสียชีวิตเมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ ว่ากันว่าเพลง Cherry Pink ที่คนแทบจะทั่วโลกเปิดกันนั้นยังคงเป็นเวอร์ชั่นที่บรรเลงโดยวงของคุณเปเรสมาตลอดนะครับ เรื่องราวของระบำโป๊ความบันเทิงที่สู้สงครามมาตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปพอสมควรทีเดียวครับ แต่ว่าเป้าประสงค์อย่างที่ผมบอกว่ามันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละครับ และก็ยอมรับได้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าระบำโป๊ก็ยังคงคู่กับสังคมกรุงเทพมาจนทุกวันนี้แล้วล่ะครับ <laughs> วันนี้คนติดเล่าเล่าเรื่องวาบหวามวาบหวามเบาๆนะครับ แต่ก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ซึ่งอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยทีเดียวครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ พบกันได้ใหม่ทางช่องทางต่างๆ ซึ่งผมแนบลิงก์เอาไว้ที่กล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ กราบขอบพระคุณทุกความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ข้อมูลใหม่ๆที่กรุณาแนะนำมานะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจต่อไปนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปองสวัสดีครับ